วันนี้พาเจ้าธอร์ออกคอกครั้งแรกนะคะ ในรอบ 7 วัน <laughs> ไปหาพ่อลุงเหรอ หาลุงจอย
ไม่หายอยู่ ไปไปไปลูก ไม่เข้าไม่เข้า
เอาเข้าคอกแล้วเรียบร้อย ไป เดี๋ยวออกมา ออกมาอีกไหมนี่ ออกไหมลูก <laughs> ม่วนคุณอ่ะ หาลุงจอยสิ ลุงจอย หวัดดีลุงจอย ลุงจอย นี่ลุงจอยนะ มานี่มา มานี่มา ทอ ทอ ทอครับ เอ้ย มานี่มา มานี่มา มานี่แล้ว มานี่ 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 <laughs> ฝากติดตามด้วยนะคะ เจ้าธอร์ ทอรัสนะคะ อันนี้ 7 วัน อายุ 7 วัน ใบหูทรงสวยมากเลย น้องเป็นลูกของน้องไมโอนี่นะคะ ซึ่งไมโอนี่เป็นลูกของเจ้ากัปตันนะคะ เป็นวัวที่ฟาร์มพี่อยู่เอง ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นลูกของดวงตะวัน 5 ล้านนะคะ